โรสอีเดน พันธุ์อะไรเอ่ย
รีวิวอะไรเอ่ยหันหน้ามานี่หันหน้ามานี่วันนี้มาทำอะไรครับ
รีวิว
รีวิวสวนสนุกหรือเปล่า
สวนสนุก
สวนสนุก
วัดได้ตัง
ให้ตังมา200 บาทเนาะมาดูว่าจะเล่นอะไรได้บ้าง ไปเดี๋ยวพี่ถือให้ พี่วอเก็บให้
อยากเล่นนี้ มา
มีอะไรบ้างอ่ะ
นี้เป็ดมันอยู่ข้างใน
ฮะ เดี๋ยวมันต้องไปแลกเงินก่อนนะ เดี๋ยวมันต้องไปแลกเงินก่อน
เป็ด
แล้วแลกเหรียญ เดี๋ยวเราพี่พอแลกเพิ่มก่อน
เนี่ยใส่
ใส่เข้าไป กดอีกกดอีก ว้าวเหรียญมาเหรียญมาอันนี้ก่อนนะ
ว้า
โอเค นั่ง
ปิงก็ปิงก็ปิงก็
โอเค มาแล้ว หมุน เฮ้ยเขาหยิบได้ตุ๊กตาด้วย
ตุ๊กตามึงย่า
ฮะ
ตุ๊กตามึงย่าไป
ย่าไปเหรอ
ใช่ไหมเอา
เอาอันไหนอ่ะอันนี้ไหม อันนี้ไหม นี่คืออะไร
มึงยากไหม
ฮะ
มึงต้องยิง
เล่นกับพี่ปออ่ะเอาไหมเล่นไหม
เอา
เดี๋ยวมาเล่นเถอะให้ไอติมเล่นอ่ะ เฮ้ย ไปป่าตอนนั้น
ให้ดิมด้วย
ฮะ
ไปเยอะไป
ไปเยอะไป ไอติมยืนตรงนั้นยืนตรงนั้น เอาปลาหมึกนี่ไอติมยิงยิงยิง ช่วยช่วยช่วยยิงปลาหมึกด้วย ยังไม่ตายมันยังไม่ตาย ปลาหมึกจะตายแล้วปลาหมึกจะตายแล้ว ปลาหมึกตายแล้ว เย้ เก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญ เย้ชนะ โอ้ เดี๋ยวนะแต่นะ อ่า โอ้ไม่ตาย รอบนี้กุ้งไม่ตาย
เย่เย่
เอ๊ไดโนเสาร์ไหมไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
เดวเสาร์ไหนคือเดวเสาร์อ่ะ
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
อังเล่นกับดิงด้วย
อ่าอ่า
มันมีเยอะไป
เดี๋ยวพี่บอใส่ก่อน
ตัวมันเยอะไป
จ๋าเดี๋ยว ให้พี่บอช่วยไหม
ได้
พี่บอต้องหยอดเหรียญก่อน ตังค์หมดแล้วไอ้เต็ม ตังค์หมดอะตังค์ไม่พอ <laughs> ไอเดี๋ยวต้องไอเดี๋ยวต้อง ยิงมัน อ๋อมันบินใส่เราแล้ว อ๋อหมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้ว โอเคคราวนี้มา เอาอีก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  ขี่รถไหม มาขี่รถกัน โอเค อ่ะ เขาให้ใส่กี่เหรียญเลยเขาให้ใส่2เหรียญ อ่ะ ใส่1เหรียญ
กรุณาเลือกเส้นทาง กรุณาเลือกเส้นทาง
โอเค
เราเป็นเด็กซาฟารี ลองกดปุ่มขณะขับ
กดโฮม
เริ่มกันเลย
บีบตาบีบตา
ขอต้อนรับสู่สวนสัตว์ซาฟารี เส้นทางนี้ น้องๆจะได้เจอกับลูกๆของลูกสิงโตตัวหนึ่งกำลังเดินมาหาแม่ของมัน สงสัยจะหิว นมแม่อร่อยมาก ดื่มเยอะๆนะ เริ่มเลย
เพนกวินเพนกวิน
หมุนพวงมาลัยเพื่อเลือกสัตว์
อ๋อ
ถัดไปคือเขตของนกเพนกวิน ที่นี่หนาวมาก ที่นี่คือแอนตาร์กติก อยู่ที่ขั้วโลกใต้ ใต้สุดเลย
ไปชนเขาอะ กลับไปหาเพนกวินนะ อ่า
ไข่ ลูกเพนกวินกำลังจะออกมาแล้ว ลูกเพนกวินกำลังเดินอยู่กับพ่อของมัน
เพนกวิน โอ้เพนกวิน
มันกระโดดออกมา ได้เวลาอาหารแล้ว แม่เพนกวินจะเก็บกักอาหารไว้ในท้องมัน เพื่อเอาไว้ป้อนลูกน้อยได้
ปัดฝนปัด
เริ่มเลย
เฮ้ยปัดน้ำฝนปัดน้ำฝน
หมุนพวงมาลัยเพื่อเลือกสัตว์
เลือกสัตว์เลือกสัตว์
ถัดไปคือเขตของสุนัข ที่นี่เป็นฟาร์ม เราจะได้เห็นม้า แกะ วัว และสัตว์อื่นๆที่นี่
ชนเขาอะ
อ้าว หาว สุนัขตัวนี้มีชื่อว่า Pierce Rose Eden พันธุ์อะไรเอ่ย พันธุ์ชิวาว่า น้องๆก็สามารถเห็นสุนัขพันธุ์ปอมเมอเรเนียนเหมือนกัน มีสุนัขหลายพันธุ์เลย เริ่มเลย เราเกือบจะถึงจุดหมายแล้ว ทุกอย่างเรียบร้อยดีตลอดทางหรือเปล่า ถึงจุดหมายแล้ว
เอ
คำถาม ด้านไหนคือสุนัข ด้านขวาแผงคออยู่ใต้คอ
ด้านขวา
ด้านซ้าย หางชี้ขึ้น
ด้านนี้
คำตอบที่ถูกคือ ด้านซ้าย หางชี้ขึ้น เส้นทางนี้จบแล้ว
โอเค ตุ้ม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 ยิง ลงไหมอยากลงยัง เดี๋ยวนี่เหลือ เล่นได้อีก3อัน
ใช่
ใช่เล่นได้3-4อันนู่นน่ะ
โอมีอันนี้อยู่
มีนี่อีก ได้บอกคนเดียว วิ่งแข่ง ใช่ค่ะ ชอบตัวไหนเอาตัวไหน
เอาตัวนี้
นี่เหรอ
ก็ปุ่มนี้ใช่ไหม
ก็ใช่ โอเค โอเค ไปละ เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ โอ้วิ่ง ขยับเท้า ไอติมสู้ๆไอติม วิ่งแข่งวิ่งแข่งวิ่งแข่ง วิ่งแข่งวิ่งแข่ง บอช่วยพี่บอช่วย วิ่งวิ่งวิ่ง อ๋อกิ้งแล้วกิ้งแล้ว เย้ที่หนึ่ง เย้ได้ที่หนึ่งได้ที่หนึ่ง
เต็มที่หนึ่งใช่ไหมเต็ม
เอออ่ะเล่นไหนต่อเล่นไหนต่อ
อันนี้คืออะไร
อันนี้จับตุ๊กตาจับตุ๊กตา มันยากนะ ไอติมได้เท่าไหร่เนี่ยพี่จะแพ้ไหมเนี่ย จะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้ว เวลาแล้ว อีกนี่หมดเวลาไอติมชนะ ไอติมได้กี่คะแนน
ไอติม เย้เย้
เอ
ชนะ
กดเลยนะ ไอ้
อืม
เกือบได้ไอติม พี่ปอเล็งให้
มันยาก
เอาอันอื่นมันยากอ่ะเอาสีบูปะ อันนี้ ไม่ได้อะครับ
มันยาก
มันยากมันยากหมดแล้วเนี่ย หมด
ถ้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบาย.